ไปหัว บ้านบักเขืออื่นนั่นน่ะ ก็เลยอยากกินมงหัวกันดอกว่า
จ้าปู่
กินได้คือมากก็ได้ดอกว่าไปกินกาแฟ ฮับไปหอมบ่มือเดียวหัวกึมมือแต่กาแฟ
ครับปู่
คาเฟ่คือสัวไหม ไอ้คือตัวก็คาเฟ่หัวว่าค่ะฮับไปว่ามึงหัวพ่อโตเลย
ไปบ่มีฮวก
บ่แล้วคือมันคือหมายถึง
ครับปู่
มารอพ่อไปเนาะต้มพ่อไปเนาะไปกินน้ำกาแฟคือเนาะ
กาแฟแก้วจักบาทล่ะปู่
คาเฟ่หัวว่าค่ะหาไปเพราะว่าช่างงกหัวเด้อว่าคือเอามือแต่กาแฟครับ แต่กินก็กินไม่กินก็แล้วแต่ว่าค่ะว่า คาเฟ่หัวคาเฟ่ว่าคือค่ะ นั่นละคือให้ค่าน้ำมันน้ำมันก็หันละ คือแต่ละหน้าเบิ้ง คาเฟ่หัวมือเด็กคือเท่าไหร่ล่ะ
1383จ้าปู่
ก็แล้วแต่คือหมอค่ะบอกแล้วเนาะ ก็บอกว่าจะไปกินหัว แต่บ่มันง่ายมากเลย
หัวของเก่า
แต่ว่าก็ได้กินคือเก่าแล้วว่าเนาะ ตื่นไปหลายๆมันจังได้หลายตัว มันจังได้คัก ยายก็บุญคุดบอกคือบอกเยอะ
อืม
กระดาษเท่าใดละแง่เงาบุญบ่ได้ แง่กันก็เหมือนบอกเคยลืม
ครับ
แม่ยิ้มเดี๋ยวแผ่นนั้น
แง่กันก็กระดาษเอคือเสียค่า
ครับปู่
เลขร้อยตัวบอกเคยเขียน109ตัว
ร้อยเก้าตัว
ว่าคือกันมันถูกไปเพื่อเนาะแม่งบ่ยืม
ครับ
โอ้เขียนกับเขียนโป้บ่คือยืมได้ยืมแค่หน่อยๆยืมแค่แค่ถ่ายก็ยืมเราก็เรียกบ่ได้แค่ยังมากมากคือบ่เคยอื่นแม่งบ่ อ่ะอึ้งแล้วก่อนถ้าจะกินหมกหัวก็ไปเอา
จ้า
ไปโชคกาแฟแคบๆให้คู่กินได้แล้วมึง
จ้าปู่
ให้มีโชคมีราบมีโชคมีหมายสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะหึงๆแล้วก็รวยๆอย่าลืมเด้อ
เดี๋ยวได้จ้ะ
สาธุสาธุสาธุ
เอาก็ยังว่า ข้าวเปิดหัว
จ้าปู่
เนาะ
หมดแล้วหมดแล้วจ้าปู่
หมดแล้ว ข้าวเปิดหัวบอกแค่ แล้วเจอเนาะ เกี่ยวกับบอกก็แล้วเจอ
จ้าเอาจ้าปู่
อันนี้เราได้พูดได้อยากเลยบ่ได้บังคับเลยล่ะแม่บอก
จ้า
เขาตั้งร้านไว้เขาจะพูดได้อยากพูดได้อยากก็นั่งเข้าไปทำไมพูดได้บ่อยากก็นั่งไก่ทำไมแม่บอกเยี่ยม
ครับปู่
มาเป็นอย่างนั้นนะมาเป็นอย่างนั้นฉันตั้งนานแล้วนะ พ่อกับว่าไปชื่อๆแบบว่า แล้วถ้าไปคืออยากแบบว่า
ครับปู่
ส่วนมากอึ้งนั่งมากน้อยก็คืออยากอยู่ด้วย แต่ว่าก็กินบ่ได้ เนาะแต่ว่าไม่คู่อยากกินได้นะ ได้ถึงเนาะ แค่นั้นก็กินได้ก็อยากก็ได้ถึงมาอืม
ครับปู่
เขาให้ถวายมาอืม
ครับ
ให้เมื่อเจอ ผู้ใดก็หูจักหมดตัวเนาะ
จ้า
เออข้าเฟื่อหวกบอกคือผู้ใดก็ถือรู้หมดตัวแม่นบอก ข้างว่าหูจักข้างว่าหูจักก็เขาคือจับอีหยังไป จับไม้เท้าไปว่ะ
ครับ
โอ้จับกี่คือเอง
จำไม่ได้
เขามาจับไม้เท้าไปมันมาแม่นตรงนี้จับกี่คือเองไป วางบักคือเออ ไม่ใช่จับไม้เท้าเขาพอจับไม้เท้ารู้แล้ว ขาดน้อยเออมือสมัยใหม่ GPS ผมเรียกว่านะสมัยเก่าจับไม้กระเท้า เนาะ คือขานไป
อืม
มันเปิดกลางคันนะแต่ว่าจะถูกตกขาได้ยืม
ครับปู
ขาอยู่ใกล้ๆนะทางแค่รวงเรื่องคุณรังคน
อืม
จ้าปูเนาะ
ว่าคือไปข้าเปิดว่าแค่รวงลงหนองกับมือ
ครับ ครับปู
ตกตามมันบ่ได้จักบาท มันเป็นแค่อย่างนั้น มันขับว่าถือรอบนั่นนะ
ผู้ใหญ่
มันเลยเป็นจังไง
ตกตาม
จักว่าอื่นแล้วก็ก้อยเพราะฉะนั้นข้าให้มาถือรอบแล้วนะ
จ้าปู
เออไปรอบเช้าไม่ทันไม่ทันชงกาแฟไม่ทัน
เอารอบไหนจ้าปู
ต้องไปรอบบ่ายๆสีสวยๆช้าๆพอกระเทินสีหิวข้าวเดนั่นน่ะ ไม่หิวข้าวหลายน่ะ เนาะ อีพ่อหิวข้าวแดงมันเป็นจังไหน ว่าตอนเที่ยงกินแล้วไหม ข้าจะกินบ่ายสามพอหิวข้าวแดงนั่นแหละ พอกระเทินเป่าเป่าชงถ้าจะเป่านะ เนาะ
สงสัยจะเป่าเนาะปู
เอาที่กินบ่อย่างน้ำมะพร้าวว่าค่ะ
ไอ้ยิ้ม
<laughs>
คือเบ้าว่าคือชุดเปียกมันอะไร
โอ้ยฟังแข็ง
เอาตาเปียก
พอเลยว่าค่ะเออเอากินกะกิน
มีเปียก
มันก็งกงากได้แล้ววะ มันบ่คือชนแก้วนะ กินแค่ขันเนาะ มันก็แตกต่างกันแล้วเนาะเนาะเหียเนาะ
จ้า
มันคือเด้อขั้นได้ชนแก้วนกบ่ขึ้นเลยแต่ว่าบักหนึ่งคือ บักแค่ขันนี่คือ มันอยากงกงากทั้งนอนเนาะ
<laughs>
มันก็บ่หนาบ่หลังก็คือจริง
ครับ
น้ำบอกข้าวบ่หนาบ่หลังก็คือ
ตามข่าวว่าอ้นหนาอ้นหลัง
โอ้ ถึงงกกับบ่งกอีพ่องกทอ ว่า เออให้เว้าซะก่อนเด้อ
ตามข่าวอ้นหนาอ้นหลัง
มันก็บ่หนาบ่หลังน่ะเนาะ มันก็คือว่าน่ะว่ามันบ่มีผู้ชนนำเออใครมีคนชนนะแป้งอย่างคือนักแต่งโมงยกบ่น่ะ
เด็กนำเข้า ข้าวสูง
มันเข้าทางไปแล้ว
<coughs>
เนาะ แต่ว่าเอาขันชนมันบ่เป็นท่าเด้อขันชนน่ะ
ยิ้ม ยิ้ม
อืม
อ้นหนาอ้นหลัง
ขันแก้วชนกันมันไข่เด้อเนาะ
อืม
จ้า
เออมันจะเป็นจังซั่นอีกนานบ่นี่พอ มันใกล้ถึงหกแล้วเด้อพอมันใกล้จะหกแล้วนะ เอาบ่ให้หกแล้ว จับมือเดียวก็บ่หกเด้อล่ะ
จับมือเดียวกับหก
แม่นบ่
จับมือเดียวกับว่าหก
จับมือเดียวก็บ่หกคนเฮ็ดเป็นเนาะยืม
ครับปู
จับขันบักพร้าวน่ะแหม
มือเดียวว่าหกก็มีแต่หาแล้วปู
หากำลัง
51 50จ้ะปู
เออก็เว้ามันถือได้เออจะทำว่ากินได้ว่าบ่ถือ หาหยังก่อน
50จ้ะปู
เออกินได้
อืม
จับมือเดียวมาหกเห็นไหม
จับมือเดียว
บ่มือหก จับมือเดียวก็มือหกนะยืมนะ
ครับปู่
บ่หกจังไรรถยืมมาเลยพอจ้ะเอาพ่อบ่ยังไงบักข่าวนี่ล่ะเนาะ
ครับ
เอาให้ลูกร้านพิจารณาเบิ่งเด้อลูกเด้อวันที่16อยู่ข้างหน้าไม่ใช่อยู่ข้างหลังเข้าใจไหม
ครับปู่
วันที่16อยู่ข้างหน้ายังไม่ถึงเวลาถ้าถึงเวลาวันที่16ลูกหลานก็ต้องได้โชคได้ลาภใช่ไหม อยากได้โชคได้ลาภอยากได้เงินก่อนง่ายก่อนโตสิช่อยขังคือเก่าแหละอีพอบ่ได้ช่อยดิเฮาขังคือบุญเฮานะเนาะ
ครับปู่
เอาลูกหลานทางสะสมบุญไปเรื่อยๆเด้อลูกเด้อเอาให้ลูกหลานมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพละมือนี่เป็นวันที่11นั่งกองก้อยเข้าใจเนาะ
จ้ะปู่จ้า
เอาหมูแดงพ่อกระเทือนเอา18 19คือเก้านั่นน่ะเอาจะเดินจะเดินลูก
สาธุ
สาธุสาธุครับปู่
เอาอยากนอนบ่
เศร้าแล้ว หายง่วง
ครับสวัสดีครับ FC ทุกๆท่านนะครับเนาะช่วงเที่ยงๆครับก็FC ก็ได้ฟังเสียงปู่ตาปู่ ชีปะขาวเฮาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังถึงให้โชคให้หมานแล้วก็ถึงเทศนาครับทางธรรมเนาะครับเนาะ ครับก็ฟังดีๆพิจารณาคักๆทุกคำบอกคำจาของปู่มีความหมายเด้อครับเด้อครับสำหรับแนวทาง <coughs> แนวทางต่างประเทศหรือว่าค่าอาหารกลางวันมื้อนี้ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ครับสำหรับ คุณแม่ฉลอมเนาะครับเนาะคุณแม่ฉลอมบกนายเพิ่นบกน้อยเพิ่นก็ได้นำปัจจัยครับฝากผ่านมาทางช่องแอดยิมเป็นประจำครับตลอดก็ว่าได้หนึ่งมื้อก็เทื่อ มื้อหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อก็มีนะครับก็แล้วแต่เพิ่นมีโชคมีหมานครับปู่ก็เลย ให้ บัตรคิวถึงเวลาแล้วซั่นบัตรให้บัตรคิวคุณแม่ฉลอมนี่19นะครับเด้อครับFC ได้เบิ่งอันนี้ผมว่าของวันที่16ครับวันที่16นะครับเด้อ16ธันวาคมครับไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับปู่ก็ให้ตรงกับ ตัวเลขปู่ชีปะขาวนะครับเด้อ19อันนี้ก็คือทำบัตรคิวให้คุณแม่ฉลอมครับผมครับคุณแม่ฉลอมได้เบิ่งแล้วครับก็ให้ไปหยิบบัตรคิวไว้ครับตัวเลข ปู่อาจจะประทานโชคให้เพราะว่าก็ทำบุญกับปู่มานานแล้วเนาะครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้ครับปู่ก็บอกเป่าพี่น้องเป่านะครับเด้อก็มี11 22 1แล้วก็128877ครับ33ก็อย่าลืมครับปู่บอกว่ามีเป่าด้วยครับเด้อครับสำหรับ บ่เป่าก็มี 12 16 60ครับ19นะครับเนาะ19 18ครับแล้วก็90ครับ50ครับปู่สันนำบักพร้าวปู่บอกว่ามือข้างหนึ่งกำขันขันเป็นหยัง มือเป็นหยังสันว่าก็เป็น5กับเป็น0นะครับเนาะขันมันกลมไปแล้วครับสำหรับปู่อยากกินหมกฮวกว่าซั่นมื้อนี้อยากกินหมกฮวกกับคาเฟ่เสี่ยเอกแล้วนะครับเนาะคาเฟ่เสี่ยเอกตัวใดครับก็13 38แล้วก็33พี่น้องก็เบิ่งดีๆพิจารณาคักนะครับเด้อ <coughs> ครับผม แล้วก็ปู่บอกว่าทะเบียนคันของยิ้มครับปู่ก็บอกตำรวจเช้านะครับเนาะทะเบียนคันของแอดยิ้มครับ ก็หลายได้ก็พิจารณาเอาครับ4106กันปู่ว่า รถยิ้มแล้วครับส่วนมากมันจะเข้า3ตัวนะครับเด้อครับ FC ก็พิจารณาเอาครับ ทางช่องเป็นแชร์แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องครับสายบุญของปู่ทุกๆท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการเด้อครับเด้อครับคาเฟ่ บ้านเลขที่คาเฟ่ฮวกเสียเอกก็คือ1383นะครับเนาะครับมันอาจจะเป็น33ก็ได้เพราะว่าปู่ว่ามีเป่าได้มื้อนี้ครับแล้วก็มี50ครับกับทะเบียนคันของแอดยิมเนาะครับเนาะ4106ครับ FC ท่านใดครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการบ่ว่าหน้าที่การงานบ่ว่าหน้าที่การเงินเนาะครับเนาะก็ขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ทุกๆท่านทุกๆคนบ่ว่าอยู่ต่างประเทศว่าในประเทศหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับบางท่านเพิ่นก็ร่วมบุญมาตลอดระยะยาว3ปีแล้วครับแต่ว่าก็บ่มีโอกาสครับได้มาสักการะกราบไหว้ปู่จักเทื่อครับก็มีแต่ตั้งจิตภาวนาครับอยู่ทางบ้านเนาะครับเนาะก็ได้คือกันครับก็ขอโชคขอหมานขอโชคขอพรจากปู่เฮาเด้อครับเด้อครับแนวใดมันดีเฮาก็เว้าเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาครับเฮามีธูปมีหยังเฮาก็จุดธูปเพิ่นเก้าดอกครับระลึกถึงปู่ชีปะขาวปู่ตาครับให้ปู่ซอยเนาะครับเนาะก็ขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลให้สายบุญของปู่ทุกทุกท่านมีแต่สุขแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องกกราบขอสวัสดีครับ